ครับเรียกหนูว่าอีจ๊าบตรงนั้นมีคนเท่ๆมีคนเฟี้ยวๆมีคนจ๊าบแล้วพี่จะไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เจ็บไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ อันนี้สงสัยใช่ไหมมาร้องเพลงมาทำอะไรก็มาที่ครัว เป็นแบบนี้ก็ต้องมาทำเมนูอาหารกันนั่นเองตอนนี้นะคะเป็นเวลา 11:03 น.ที่เราเริ่มทำแต่ว่าหิวตั้งแต่ 10:40 น.ที่เรามาทำตอนนี้นะคะเพราะว่าล้างหม้อเสร็จพอดีอ่ะแล้วก็เตรียมน้ำเลย ตอนนี้เราก็กำลังต้มน้ำเดือดวันนี้สงสัยจะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยวเฉลยใต้คลิปนะจ๊ะ ไม่ใช่สิเฉลยตอนทำเสร็จนะจ๊ะ แอบใบ้นิดนึงนะว่าเป็นเมนูมาม่า แต่ไม่บอกนะมาม่ารสอะไร เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ เอามาม่าก่อนโอเค เมนูวันนี้ของเรานะคะก็จะมีไข่ผสมด้วยนะเราจะใช้ประมาณ2ฟองนะ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอามาม่าลงกันก่อนนะคะ มาม่าลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เรากันเลย บางคนอาจจะคิดว่านะคะเรานะคะปัญญาอ่อนหรือเปล่าเต้นเหมือนเด็กเลยคือเราเป็นคนที่ชอบเต้นและชอบร้องเพลงนะคะ ประมาณนั้น ประวัติคร่าวๆนะ ตอนนี้เราก็รอให้มาม่าของเรานะคะได้ที่แล้วเราก็ใส่เป็นน้องไข่แดงลงไปนะคะ จะมีความรักทันทีเบรกเอียสผ่านกันใครจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบเธอสัตว์เรียบเนียบทำให้ฉันเครียดเธอมีความรักทันทีต้องเบรกเอียสผ่านกันใครจะดีแววตาเธอเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบเธอน่ะสัตว์เรียบเนียบทำให้ฉันเครียด แดดกาว กลิ่นแรงเลย เราล้างหม้อไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ มันติดกลิ่นต้มยำทะเลนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้ากินต้มยำทะเลนะคะ แอบใบ้นิดนึงว่าเส้นมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะหกเลยเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เราใช้ไฟกลางจะไปไฟแรงในการต้มมาม่านะคะ ตอนนี้นะคะมาม่าเริ่มได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ทำการใส่ไข่ลงไป เราจะมาใส่ไข่ ใส่ไข่ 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 เดี๋ยวเราขอปิดไฟแล้วก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเนาะเอ้ยไม่ใช่สิ มันไม่ใช่น้ำมันคือน้ำ เรากลัวน้ำมันจะกระเด็นใส่นะคะ ได้แล้ว ตอนนี้ก็รอน้องไข่สุกนิดนึงก่อนนะคะ ก็คือเราจะทำประมาณว่าไข่จะไม่สุกมากนะ เพราะเราจะทำแบบไข่ขาวๆนิดนึงทำเป็นแบบไข่ไม่สุกนะคะ ตอนนี้ผิวเราเริ่มดำแล้วอะจากเมื่อก่อนอะที่ผิวก็ขาวกว่านี้นิดนึงอะแต่ตอนนี้ผิวดำมากเพราะว่าสงสัยสู้แดดเยอะ แล้วก็แดดประเทศไทยเนี่ย ร้อนขึ้นมาก คือแบบจากแบบ20กว่าถึง30อะไรประมาณเนี้ย ตอนเนี้ย40แล้วเธอเอ้ยฉันแล้วแบบปวดหัวมาก โอเค เลิกเมาเราไปดูไข่ของเราก่อนนะคะ โอ๊ะล้ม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  ไข่เราได้แล้วปิดเลย และเรา ก็จะมา ลงเป็นน้อง เรียกว่า เราลงเส้นก่อนปรุงเสร็จแล้วค่อยเอาไข่ลงมันจะได้แบบตัดจะได้แบบเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยกินไหม เราจะเอาคุณส้มมาช่วยในการตัดนะคะ โอเค ถามว่าทำไมเราตัวสูงขึ้นเพราะว่าเราเหยียบเก้าอี้นั่นเอง อันนี้ก็เสี่ยวล้มอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยร้อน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 เหลือเกินเอามือละเก เอาจริงๆอ่ะ ไข่ตอนนี้ของเราอ่ะ มันสุกมากเลยนะ ไข่ตอนเนี้ย คือมันไม่ใช่แบบธรรมดาแล้วอ่ะ โอเค ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำการเฉลยแล้วนะคะว่า อันที่เราทำอยู่นั้น มันคืออะไร ซึ่งมันก็คือมาม่าไข่เค็มนั่นเอง นี่ เราก็จะมาทดสอบกัน ตุ้ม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  ทุกคนจะเรียกแบบเป็นรายการปัญญาอ่อนก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกเลย เพราะเราไม่ได้ซีเรียส ซึนซึนเนนเนนเนนซึนซึนเนนเนน เรางงว่าทำไม TikTok มันต้องฮิตเทรนเพลงอินเดีย และเรามันก็เป็นคนชอบดูหนังอินเดียอยู่แล้วด้วยไง แต่ไม่ชอบดูแบบธรรมดาต้องอ่านเองนะ ขี้เกียจอ่านแล้วก็จะเปิด ขอ spoil นิดนึงนะคะ ช่องที่เราดูก็คือดูวนไปนั่นเองสามารถไปดูได้นะ สนุกจริงอันนี้มีแต่เรื่องสนุกสนุก และที่เด็ดเลยสำหรับเราก็คือบาฮูบาลีคือมันแบบ เราชอบแนวหนังแบบนั้นมากเพราะมันเป็นแบบฉากบูด้วยอ่ะ เออมันสนุกดีอ่ะ ลองไปดูกันนะ ซึนซึนเนนเนนเนนซึนซึนเนนเนน แล้วเราก็คนเลย ซึนซึนเนนเนนเนนซึนซึนเนนเนนเนนซาซาดิซาซาดิซาดิบาย เสียงคือฟินนะเธอไม่ได้ไม่ฟินอะไรเลยนะคือมันโคตรฟินอะเธอ เสียงคือแบบฟินมาก ใส่น้ำนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้เส้นมันอืดนะ โอเค ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำการตักไข่กันเลย อุ้ยทุกคนทำไมไข่น้องเป็นอย่างนี้อ่ะ น้องสุกแล้วอ่ะไม่น่าไข่เราสุกแล้วทุกคน